สวัสดีค่ะ เจี๊ยบกิฟฟารีนนะคะ วันนี้นะคะ เจี๊ยบจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่กำลังขายดีนะคะ อยู่ในขณะนี้แล้วก็ฮือฮาฮอตฮิตอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คือเจ้านี่เลยนะคะ วีแกน มัลติ แพลนท์ โปรตีนจากกิฟฟารีนค่ะ ตัวนี้นะคะก็มีส่วนผสมของถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตาสีทองแล้วก็ถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของแคลเซียมและวิตามินดีค่ะ ที่กิฟฟารีนนะคะเขาทำมาให้เรานะคะได้ทานเพื่อบำรุงสุขภาพนะคะ ตัวนี้ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกันก่อนว่าโปรตีนแหล่งใหญ่นะคะ โปรตีนสองแหล่งหลักๆนะคะ ก็จะมีโปรตีนจากพืชนะคะ แล้วก็โปรตีนจากสัตว์นะคะ โปรตีนจากสัตว์นะคะได้มาจากนมนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อสัตว์แล้วก็ไข่นะคะ ตัวนี้เมื่อเรามีอายุมากขึ้นนะคะ เวลาเราทานโปรตีนเข้าไปนะคะ ระบบการทำงานนะคะของการย่อยนะคะ จะย่อยยากนะคะ จะทำให้เราเกิดมะเร็งลำไส้ได้นะคะ ส่วนโปรตีนจากพืชนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่เรานำมาจากพืชนะคะ ก็คือได้แก่ถั่วแล้วก็ธัญพืชต่างๆ ตัวนี้นะคะจะเป็นโปรตีนที่สะอาดและก็ไม่ก่อให้เกิดโรคนะคะ แล้วก็มีพฤกษเคมีที่มีประโยชน์ดีต่อสุขภาพด้วย ที่กิฟฟารีนของเรานะคะ ก็นำโปรตีนนะคะจากถั่วลันเตาแล้วก็ถั่วลันเตาสีทองแล้วก็ถั่วเหลืองนะคะ มาจากที่ไหนนะคะ มาฟังกันนะคะ ก็คือเรานำโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะนำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ให้โปรตีนเข้มข้นเลยสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีค่า พี ดี ซี เอ เอส เอส สูงสุดเท่ากับ หนึ่ง นะคะ แล้วก็โปรตีนจากถั่วลันเตาสีทองนะคะนำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็ให้ปริมาณนะคะ ให้ปริมาณโปรตีนเข้มข้นสูงสุดถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีค่า พี ดี ซี เอ เอส เอส นะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสาม นะคะ ศูนย์จุดเก้าสาม แล้วก็ ไม่ตัดแต่งทางพันธุกรรมนะคะ แล้วก็ส่วนค่า พี ดี ซี เอ เอส เอส เนี่ยนะคะ ก็ย่อมาจากก็คือเป็นความสามารถของการย่อยโปรตีนให้ได้กรดอะมิโนนะคะ ที่มีที่ทำให้ร่างกายของเรานะคะนำไปใช้นะคะ ได้ดีนะคะ มีค่าสูงสุดเท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือใช้ประโยชน์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ผลเสียของร่างกายนะคะ หากได้รับโปรตีนไม่เพียงพอนะ ตัวนี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ แล้วก็ภูมิคุ้มกันต่ำติดเชื้อได้ง่ายนะคะ แล้วก็แผลหายช้านะ สำหรับใครที่เป็นแผลนะคะ ก็จะหายช้านะคะ ผิวหนังไม่แข็งแรง แล้วก็ร่างกายเนี่ยอ่อนเพลียไม่สดชื่นนะคะ แล้วก็ระบบฮอร์โมน เอนไซม์นะคะ ก็ทำงานผิดปกติ เสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ง่ายนะคะ ตัวนี้นะคะ เจ้าโปรตีนของกิฟฟารีนนะคะ เขาก็ทำได้พอเหมาะนะคะ มีสัดส่วนที่ร่างกายต้องการนะคะ เดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูนะคะ นี่นะคะ จะบรรจุ สามสิบ ซองนะคะ หนึ่งกล่อง หนึ่งซอง ปริมาณ สิบหก กรัมนะคะ ต่อหนึ่งซองนะคะ ก็หนึ่งซองนี้นะคะ เราจะมีโปรตีน สิบเอ็ด กรัมนะคะ แล้วก็จะมี C บี ซี เอ เอ เอส นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็จะมีแคลเซียมและวิตามินดีสูง หนึ่งซองให้พลังงาน ห้าสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ โอ้โห ดีมากๆนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีชงนะคะ เดี๋ยวจะชงให้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นก็เตรียมแก้วมานะคะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งซองนะคะ เราก็ใช้ชงกับน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ อยู่ที่ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร นะคะ นี้เราก็มีกระบอกตวงนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ ประมาณนี้ได้นะคะ เราก็ฉีกเลย เพิ่มอีกหน่อย สำหรับคนที่ทานเจนะคะ โอ้โห ดีมากๆนะคะ ฉีกใส่ไปเลย ตัวนี้จะชง สำหรับน้ำ ก่อนนะคะ แล้วก็ชงไปได้เลยนะคะ โปรตีนจาก พืชนะคะ สำหรับคนที่ต้องการ ลดน้ำหนักนะคะ มีน้ำหนักตัวที่เยอะนะคะ อยากจะเปลี่ยน นะคะ กล้าม ไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อนะคะ ก็แนะนำนะคะ ก่อนอื่นเราต้องไปดูมวลร่างกายเราก่อนนะคะว่า ร่างกายของเราเนี่ยส่วนสูงกับน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ แล้วเราจะลด จะทานเวไอทานโปรตีนยังไงนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายนะคะ ได้ลดเร็วขึ้นนะคะ ตัวนี้ แค่นี้เองนะคะ ละลายแล้วนะคะ หรือว่าใครที่ต้องการแบบทานอุ่นๆนะคะ ก็สามารถเติมน้ำร้อนได้อีกนะคะ ตัวนี้สามารถแบบถ้าใครไม่อยากทาน แบบ น้ำอุณหภูมิธรรมดาอุณหภูมิห้องนะคะ อยากจะทานแบบว่า ให้มีอุ่นๆหน่อยนะคะ ก็สามารถเอาน้ำร้อนมาเติมได้นิดนึงนะคะ ให้อุ่นนะคะ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดเราชงในน้ำร้อนเลยเนี่ย มันจะทำให้ รสชาติหรือว่า เขาเรียกอะไรสาร เกี่ยวกับ ตัวเจ้าโปรตีนนะคะ ก็เสื่อมนะคะ จะไม่ทำให้จะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่โอเคเท่าไหร่เวลาทานก็คือเหมือนกับเหมือนเราไม่ได้ทานโปรตีนนะคะ ถ้าเรา เพราะว่าเขาจะเอา น้ำร้อนเนี่ยจะทำให้คุณค่าของ โปรตีนในนี้ค่ะเสียนะคะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ยังมีแก้วเช็คนะคะ สามารถเช็คได้ นะคะ ตัวนี้เป็นแก้วเช็คของกิฟฟารีนนะคะ กระบอกเช็ค ก็สำหรับใครที่ต้องการแบบทานสะดวกสบายนะ อยากเวลาอยากจะพกพานะคะ ก็สามารถ เทใส่นะคะได้ อาจจะเทใส่กระบอก เวลาเราไปออกกำลังกายนะคะ ก็เทใส่ นะคะ ตัวนี้ได้นะคะ พกพาได้นะคะ ตัวนี้ หรือจะ ก็เปิดตรงนี้ทานได้เลยดื่มนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้เจี๊ยบก็จะ บอกนะคะว่าใครสนใจสั่งซื้อนะคะหนึ่งกล่องสามสิบซองราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อนะคะ กับเรานะคะ เจี๊ยบก็จะแถม กระบอก ตัวนี้เซตนี้เลยนะคะ คู่กันนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ จะส่งฟรีทั่วไทยนะคะ หรือว่าใครที่ต้องการเป็นเซตนะคะ ที่เพื่อที่จะดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนนะคะ แต่ว่าถ้าปกติเราทานนะคะ วันละประมาณสองซองนะคะ ก็จะเท่าเทียบเท่ากับปริมาณ ร่างกายของเรานะคะ ที่ร่างกายต้องการนะคะ ก็จะแนะนำให้ทานประมาณสองซอง แต่ถ้าใครที่ต้องการ เกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะคะ ตัวนี้ก็จะมีปริมาณบอกอีกทีนึงนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ วันนี้แนะนำผลิตภัณฑ์ โปรตีนจากพืชนะคะ วีแกนมัลติแพลนท์โปรตีนเพียงเท่านี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยแถม กระบอก เช็คนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็แนะนำผลิตภัณฑ์นะคะของกิฟฟารีนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ